สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ที่รักและเคารพทุกท่าน พบกันเช่นเคย ทางระพิน channel เรื่องราว หลากหลายครับนำมาเสนอท่าน ในวันนี้ครับท่านผู้ฟังทั้งหลายครับก็จะได้นำเสนอท่านในเรื่องของ คนบ้ายอ คนบ้ายอนี่ก็ แปลกดีเหมือนกันนะครับอืม บางทีถ้าเราพูดถูกจุดหรือที่เรียกว่าคลำถูกเส้นนี่ มีอะไรก็แทบจะทูลหัวให้เลยทีเดียว เอา้ามันเป็นอย่างนั้นมีอยู่จริงๆนะครับอ้าวท่านผู้ฟังทั้งหลาย สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ ฟังเล่นสนุก ฟังเพลินๆสบายๆคลายเครียดนะครับเป็นเรื่องฟังแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะฟังเอาสนุกเป็นที่ตั้ง ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า มีชายคนหนึ่งเนี่ย แกเป็นคน หัวล้าน ใครไปพูดพาดพิงถึงเรื่องหัวล้านของแกไม่ได้ แกถือสามาก เออแกจะโกรธมากเลยทีเดียว ใครไปพูดเกี่ยวกับเรื่องโล่งๆล้านๆอะไรทำนองเนี้ย แก มีสิ่งหนึ่งที่ตรงกันข้าม นั่นก็คือแกเป็นคนบ้ายอ ถ้าใครพูดอะไรที่ถูกใจแกนี่ มีอะไรแกให้หมดอมขอให้ถูกใจแกก็แล้วกัน แกเลี้ยงวัวอยู่ คู่หนึ่ง เลี้ยงตั้งแต่มันตัวเล็กๆจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยวัวตัวนั้นนี่ก็โตขึ้นมา อ้วน พลีดีละ แล้วแกก็ประกาศว่า แกจะขายวัว คู่เนี้ย มีหลายคน ที่ถูกใจในลักษณะของวัวแกที่มันรูปร่างสูงใหญ่อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี อยากจะมาซื้อ แต่ก็ซื้อไม่สำเร็จสักทีครับท่าน สาเหตุที่ซื้อไม่สำเร็จนี่ก็คือว่า คนเหล่านั้นที่มาซื้อเนี่ยมักจะบอก หรือคุยกับแกในทำนองว่า ตาหัวร้านอย่างนี้อย่างนั้นตาหัวร้านจะเอาเท่าไหร่ เมื่อแกได้ยินคนมาพูดปมด้อยของแกแกเปลี่ยนใจไม่ขายไล่ตะเพิดไปเลยทีเดียว บางคนนี่หนักกว่านั้นอีกครับท่าน บอกว่า โอ้ มาที่นี่นี่ร้อนเป็นพิเศษนะ เพราะว่า พระอาทิตย์นี่ขึ้นถึงสองดวงเลยทีเดียว แกฟังอย่างนั้นแกก็รู้สิว่าแซวแก จึงคว้าอาวุธคู่มือคือประตักของแกกวัดแกว่ง ทำท่าทางจะถาโถมเข้าไปแทง เล่นเอาตาคนนั้นต้องโกยแนบไปเลย เพราะว่าเกรงกลัว ความแหลมคม ของประตักแกจึงเตลิดเปิดเปิงหนีไปเลย ไปไปมามาก็ขายไม่ได้ ในวันหนึ่งครับมีชายหนุ่มคนหนึ่งนี่มาละ จะมาซื้อวัวคู่นั้นของแก เมื่อดูแล้วก็ชอบใจ ชายคนนั้นชอบใจ จึงกล่าว กับแกดังต่อไปนี้นะครับกล่าวว่า พ่อผมดกปกไหล หน้าไหลเฉลิมทอง วัวทั้งสองนี้ท่านจะเอา เท่าไหร่ แม่ เมื่อแกได้ยินดังนั้นล่ะครับ เย็นว่าไปทั่วตัว ชุ่มฉ่ำจิตใจปราปลื้มละเออไม่เคยมีใครมาพูดยกยอกับแกอย่างนี้มีแต่ว่าหัวร้านอย่างนี้อย่างนั้นอืมเมื่อได้ยินนั้นชื่นใจละ เอ้าทั้งๆ ทที่แกนี่หัวล้าน แต่เขามายกยอปอปั้นนี่แกคนบ้ายอก็ แม่ ชอบใจจนถึงที่สุดเมื่อถึงที่สุดแกจึงตัดสินใจกล่าวไปว่า ลูกเอ๋ยลูกกู เจ้ามันพูดถูกหู วัวทั้งคู่นี้พ่อยกให้ นั่น ยกให้เลยนะครับยกให้เลย ชายนั้นดีใจมาก จูงวัวเดินไปตามทางในขณะที่กำลังเดินไปนั่นน่ะ ปรากฏว่า ลูกสาวของเจ้าของวัวที่เขายกวัวให้ละอ่าฟรีๆเนี่ย เดินสวนมา แล้วกล่าวว่า นี่แกแก แกจะจูงวัวของพ่อฉันไปไหน ชายหนุ่มคนนั้นตอบว่า วัวของพ่อแกที่ไหน ฉันไปที่ชายทุ่งนั้น ฉัน จะไปซื้อวัวก็จริงอยู่ แต่ว่า พอพูดยกยอปอปั้นนี่ เจ้าคน รูปชั่วหัวล้านมันยกวัวให้แก่ฉัน หญิงสาวได้ยินดังนั้นน่ะก็จึงวิ่งไปเล่าเรื่องให้พ่อฟังละ เมื่อพ่อได้ยินได้ฟังโกรธ กล่าวว่า น้อยน้อยน้อย ต่อหน้าข้านี่มันบอกว่าหน้าไหลเฉลิมทอง ไอ้คนมาพลับลับหลังตะโก แกจึงฉวย ปะตักคู่มือของแกละวิ่งไล่ติดตามไปเลยทีเดียวแหละ แล้วแกก็วิ่ง มาทัน ชายหนุ่มที่กำลังจูงวัว เมื่อชายหนุ่มหันมาเห็นว่า คนขายวัวถือประตักวิ่งตามมา จึงกล่าวดังต่อไปนี้ครับจึงกล่าวว่า พ่อผมดกปกหลัง วิ่งละล้าละลัง นี่พ่อจะไปไหน จากใจที่คิดว่า จะมาไล่เขา โดยวิธีการเอา ปะตักไล่แทงให้สมแค้นเนี่ย แต่ว่ามันพูดคำหวานคำเพราะเอาเปลี่ยนใจซะอีกแล้ว กลายเป็นรู้สึกว่าแหมมันพูดจาถูกหูไอ้ความเครียดแค้นเลยหายไป แล้วแกก็กล่าวกับชายผู้นั้นว่า อืม ลูกเอ๋ยลูกรัก พ่อเห็นว่าเจ้าไม่มีปะตัก เลยรีบวิ่งเอามาให้ อ้าวให้ปะตักเขาอีกซะแล้วนะครับเป็นอันว่า ชายหนุ่มคนนั้นได้ทั้งวัวทั้งปะตักแล้วก็เดินกลับมา พอดีเจอกับลูกสาว ลูกสาวถามพ่อว่า พ่อ ไปตามวัวมาได้ไหมล่ะ กับไอ้คนพูดจาไม่ดี พ่อจึงบอกว่า เออพ่อไม่ได้เอาวัว คืนมาจากเขาหรอก และยังแถม ปะตักให้เขาไปอีกเขาพูดจาดีดีจริงๆนะ ดีถูกใจพ่อ ลูกสาวจึงบอกว่า เอาอย่างนี้ เราไปตามวัวด้วยกันทั้งคู่เลย พ่อกับฉันไปด้วยกัน ดูซิว่าเขาจะพูดอย่างไร และแล้วเอาพ่อก็เชื่อละ พ่อกับลูกสาวก็ เอา ทั้งวิ่งทั้งเดินทั้งวิ่งทั้งเดินจนในที่สุดตามทัน ไอ้หนุ่มคนนั้นเนี่ยมันหันมาเห็นเข้าละว่า พ่อกับลูกทั้งวิ่งทั้งเดินตามมา เมื่อเห็นดังนั้นมันจึงกล่าวว่า พ่อผมดกปกเกล้า เดินจูงมือลูกสาว นี่พ่อตามหาใคร เอาอีกแล้วครับ ถูกยกยอปอปั้นว่าพ่อผมดกปกเกล้าปลื้มอกปลื้มใจอีกแม่ปลื้มใจอย่างสุดซึ้งเลย ไม่เคยมีใครมายอแกอย่างนี้ กับคนบ้ายอไม่มีใครรู้ว่าแกเป็นคนบ้ายอแต่ชายคนนี้คำถูกเส้น แกก็จึงกล่าวว่า ลูกเอ๋ยลูกแก้ว พ่อนี้มันแก่แล้ว เลยเอาลูกสาว มายกให้นั่นนะ พ่อนี้มันแก่แล้วเลยเอาลูกสาวมายกให้ซะเลยนะครับ ก็เป็นอันว่า คนที่มาซื้อวัวได้วัว ฟรี ได้ประตักและแถมยังได้เมียอีกครับ เรื่องนี้ก็จบลงครับ ฟังเล่นเพลินๆดังกล่าวแล้วนะครับเอา สนุกสนุกดีนะครับ ท่านผู้ฟังฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ เกี่ยวกับเรื่องของการสรรเสริญเยินยอนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ถ้า มีคนมา ยกยอปอปั้นหรือว่า สรรเสริญเยินยอนี่ฟังแล้วก็มีความสุขดีแต่ก็มีอยู่นิดหนึ่งเท่านั้นเองครับว่า ถ้าเรา ไปหลงไหลได้ปลื้ม กับคำยกโยปอปั้นจนเกินไปนี่ อ้าวบางทีเนี่ยหลงไหลได้ปลื้มกับคำยกยออันนั้นเนี่ยก็อาจจะ เกิดผลเสียขึ้นก็อาจเป็นไปได้นะครับนี่ก็เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะครับท่านผู้ฟังครับ ท่านฟังแล้ว ชอบอกชอบใจ ก็ขอ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์กันไปด้วยนะครับถ้า ชอบใจจะติดตามกันไปก็อย่าลืมกด Subscribe ขอขอบพระคุณล่วงหน้าในความกรุณานะครับท่านทั้งหลายครับ ก่อนจะจากกันไป ก็ขออวยพรให้ท่านทั้งหลายเนี่ยเออ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง จงดลบันดาลให้ท่านพบกับ ความสวัสดีมีชัย อย่าให้สิ่งร้ายๆได้มา พบเจอเจอกับท่านเลย ให้มันห่างไกลไปคนละทิศคนละทางกัน นะครับ แล้วก็ คิดหวังสิ่งใด ก็ได้ สมดังความปรารถนาอย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีความสุขกายสุขใจด้วยกัน ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับอ้าววันนี้ลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ